สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรน้ำแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะ เรามาทราบถึงความหมายของวัฏจักรน้ำกันก่อน วัฏจักรน้ำหมายถึงอะไรนะ วัฏจักรน้ำก็หมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ย้ำนะคะว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เห็นไหมคะ จะหมุนเวียน และก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยจะเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง นักเรียนเห็นหมายเลขหนึ่งกันไหมคะ หมายเลขหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรน้ำ โดยจะเริ่มต้นจากน้ำในแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทะเล มหาสมุทร แม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง ทะเลสาบ หรือแม้กระทั่งการคายน้ำของพืช หรือจากการขับถ่ายของเสียของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น ปัสสาวะของสัตว์ หรือเหงื่อของมนุษย์ และ จากกิจกรรมต่างๆที่ใช้ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ น้ำเหล่านี้อยู่ในสถานะของของเหลว และน้ำเหล่านี้ ที่กล่าวมาข้างต้น จะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ และระเหย เป็นไอลอยขึ้นไปในอากาศ เรามาต่อกันที่หมายเลข2นะคะ ไอน้ำเหล่านี้ จะอยู่ในสถานะของแก๊ส เมื่อไอน้ำลอยขึ้นไป ในอากาศ ไปกระทบความเย็นในอากาศ จะเปลี่ยนจากสถานะแก๊สกลายเป็นของเหลว ที่เรียกว่าการควบแน่น ควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ หรือละอองน้ำเล็กๆ ดังหมายเลข3นักเรียนเห็นหมายเลข3ไหมคะ หมายเลข3นี้ก็คือละอองน้ำเล็กๆ รวมตัวกัน กลายเป็นก้อนเมฆ จากก้อนเมฆขนาดเล็ก กลายเป็นก้อนเมฆขนาดใหญ่ ผสมกับฝุ่นควันต่างๆที่อยู่ในอากาศ ก้อนเมฆเหล่านี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนอากาศไม่สามารถรับน้ำหนักหรือพยุงก้อนเมฆเหล่านี้ ไว้ไม่ไหว ก้อนเมฆเหล่านี้ ก็จะตก กลายมาเป็นน้ำฝน ดังหมายเลข 4 น้ำฝนเหล่านี้ก็จะไหลลงสู่แม่น้ำต่างๆ หรือไหลกลับคืนสู่แม่น้ำต่างๆ ที่อยู่บนพื้นดิน หรือเรียกว่าน้ำบนดิน และบางส่วนก็จะไหลลงสู่ ในดิน หรือเรียกว่าน้ำใต้ดิน กลายเป็นน้ำบาดาล หรือน้ำในดินนั่นเอง ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 4 หรือปรากฏการณ์ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 4 นี้ จะเกิด ไปเรื่อยๆค่ะ เรียกว่าวัฏจักรหมุนเวียนไปเรื่อยๆ จนเรียกว่าวัฏจักรของน้ำ นั่นเองนะคะ ในการเรียนเรื่องวัฏจักรน้ำวันนี้ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้ และ ฝึกทำใบงานที่ครูได้มอบหมายไว้นะคะ แล้วพบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ